สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมพืชนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m o n e y h e r โรครับเนื่องจากมีหลายๆคนถามเข้ามานะครับถึงการชุมนุมประท้วง19เดือน9เนี่ยนะฮะว่าจะมีผลกระทบต่อเซตอย่างไรในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับผมต้องขอบอกอย่างนี้ครับว่าในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้เกิดการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งแรก เราเกิดการชุมนุมมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เคยเกิดขึ้นในอดีตและมาเปรียบเทียบกับเซตแล้วก็ค่อยๆเล่าให้กับเพื่อนๆฟังดีไหมครับเราเอาเหตุการณ์แรกที่ทุกคนน่าจะยังจําได้นะครับนั่นก็คือเหตุการณ์พฤษภาธมินปี2535 ถ้าเป็นคิดสก,กราชก็คือปี1992 1992ก็คือช่วงนี้นะครับ,รบเดือนพฤษภาก็คือตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะต้องบอกงนี้ครับว่าการชุมนุมไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนพฤษภาเลยครับแต่เหตุที่พฤษภาราคาเซตดิ่งลงมาแบบนี้เหตุหลักๆเกิดจากการสลายการชุมนุมที่มีความรุนแรงครับเกิดการใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นและมีการสูญเสีย ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินมากมายฮะมันก็เลยทำให้ในช่วงพฤษภาเนี่ยที่เป็นเหตุการณ์พฤษภาธมินเนี่ยเซ็ตล่วงลงมาเป็น100จุดนะครับจากเท่าไหร่เนี่ยสูงสุดในรอบนี้คือ774นะฮะหล่นลงมาต่ําสุดคือ653นี่ล่วงเป็น100จุดนะฮะในเดือนเดียวนะครับต้องบอกว่าหลักๆน่าจะประมาณช่วง5วันด้วยซ้ำนะฮะช่วงที่เกิดการสลายการชุมนุมเนี่ยทำให้เซตเนี่ยล่วงลงมามาก แต่หลังจากนั้นเซตก็ดีดกลับไปนะครับใช้เวลาประมาณ4เดือนในการดีดกลับก <_ C 1> ็ไปยืนเหนือที่เดิมฮะแล้วก็ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับเหตุการณ์ถัดมาครับนั <_ C 1> ่นก็คือม็อบเสื้อเหลืองยึดสนามบินถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้นะครับพฤศจิกายนปี51เดี๋ยวผมขอซูมนะปี51ก็คือปี2008นะครับปี2008ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่ง หลายๆคนน่าจะจำได้นั่นคือก็คือแฮมเบอร์เกอร์คริสนะครับมันก็เลยทำให้ก่อนหน้านี้คือเซ็ตล่วงอยู่แล้วบอกงี้ดีกว่าก่อนหน้านี้เซ็ตล่วงอยู่แล้วและจากการชุมนุมที่ยืดเยื้อฮะคือมันไม่ได้เกิดเหตุการณ์ณพฤศจิกายนปี5-1หหรอกนะครับมันเกิดมาก่อนหน้านั้นแล้วแต่ว่ามันไปพีค ตอนพฤศจิกาปี5 1นเพราะมีการยึดสนามบินก็คือสนามบินดอนเมืองและก็สนามบินสุวรรณภูมิวันที่24พฤศจิกาปี5 1นก็คือแท่งนี้ครับนี่แท่งนี้ครับทำให้เกิดการเทขายหุ้นไม่ว่าจะเป็น aot หุ้นสนามบินหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบินการท่องเที่ยวเกิดการเทขายออกมามากก็เลยเนี่ยลงมาจมเซ็ตตอนนั้นเหลือแค่380จุดนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งได้รับอนิสง์จากแฮมเบอร์เกอร์มาด้วยนะครับ มัก็เลยลงมาหนักแล้วก็มาสุดที่380แต่ว่าหลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้นประมาณ5เดือนคือเซตก็เริ่มกลับไปนะครับเนี่ยหนึ่งสห้าหเดือนเซตก็เริ่มกลับและหลังจากนั้นก็ก็คือวิ่งวิ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆด้วยนะครับยังสามารถกลับตัวขึ้นไปได้ใช่หไหมฮะอ่าเหตุการณ์ถัดมานะครับก็คือการสลายการชุมนุมเสื้อแดงพฤษภาปีห้าสาม 53ก็คือปี2010ใช่ไหมพุทสภาก็คือเนี่ยช่วงเนี่ยทงนี้นะครับอตอนชุมนุมเสื้อแดงเนี่ยลงไม่ค่อยเยอะฮนะจาก798ลงต่ำสุดคือ720ลงนิดเดียวครับนี่คือเหตุการณ์สลายการชมรุมนุมเสื้อแดงก็สืบเนื่องมาจากเนี่ยเสื้อเหลืองไปปิดสนามบินใช่ไหมพอปิดสนามบินแล้วก็ให้คุณอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกนั่นแหละนะครับแล้วก็เสื้อแดงก็มาร่วมชุมนุมนะฮะ แต่การทุมนุมเนี่ยเริ่มตั้งแต่มีนานะครับมีนาปี2010ยาวมาจนถึงพฤษภาปี2010ก็ตรงนี้ไม่ได้ลงเท่าไหร่เลยนะครับนะเซตเนี่ยแทบจะไม่ล่วงเลยก็ว่าได้แล้วหลังจากนั้นก็หน้าที่จะขึ้นไปต่อด้วยไหมฮะเนี่ยไหมหลังจากมีการคลี่คลายเหตุการณ์นะครับไม่ว่าคลี่คลายและใครจะได้ขึ้นมาเป็นนายกก็ตามนะฮะเซตก็จะขึ้นอยู่ดีนะครับ ถัดมาคือเหตุการณ์นกหวีดฮะถ้ายัางจำได้นะครับกปปสพฤษภาคมปี57เดี๋ยวขอซูมดูหน่อยนะปี57ก็คือปี2014นะครับก็คือช่วงนี้นะนะนะปีช่วงนี้นะครับก็เป็นการชุมนุมครั้งใหญ่ที่ยืดเยื้อนะนะครับยืดเยื้อมากก็ยืดเยื้อมาตั้งแต่นู่นแหละครับปี2013นะฮะแล้วก็ยาวจนมาถึงปี2014 แต่ก็ไม่ได้กระทบเห็นไหมฮะเซตก็ไม่ได้กระทบอะไรก็มีการเติบโตได้อย่างต่อนเนื่องด้วยซ้ําแต่ว่ามามาล่วงช่วงปลายปีเนี่ยนี่คือช่วงกปปสนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะในปัจจุบันก็คือตรงนี้นะครับอ่าก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าปัจจุบันเนี่ยเซตเนี่ยเป็นไซด์เวดาวอยู่แล้วเห็นไหมฮะตอนนี้คือแท่งเดือนนะครับ ในแต่ละแท่งก็คือแต่ละเดือน4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเซตค่อยคๆลงอยู่แล้วถามว่าในความเห็นผมนะฮะว่าการชุมนุมครั้งนี้จะมีผลกระทบทำให้เซตล่วงลงหรือเปล่าผมอมองว่ามันไม่ได้ทำให้เซตล่วงไปเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าเซตมันล่วงอยู่แล้วการชุมนุมไม่ได้มีปัจจัยอะไรขนาดนั้นแต่การสลายการชุมนุมที่รุนแรงนะ การสลายการชุมนุมหรือว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการลงทุนผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างประเทศโดยตรงนะครับก็สังเกตได้จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่มีการสลายการชุมนุมที่รุนแรงเนี่ยเซ็ตจะล่วงลงนะครับแต่หลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลายไม่ว่าใครจะชนะก็แล้วแต่นะครับนะไม่ว่าฝ่ายไหนจะชนะหลังจากนั้นเซ็ตก็จะ เดินหน้าของเขาต่อครับก็คือเดินหน้าขึ้นต่อทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเซตเติบโตทั้งหมดเลยนะครับก็ให้มองอย่างนี้และกันเนาะทุกวิกฤตมีโอกาสทุกโอกาสมีวิกฤตนะครับต้องดูว่าเรามีมุมมองกับเหตุการณ์นี้อย่างไรนะครับซึ่งผมก็คงไม่ได้พูดถูกไปซะทั้งหมดหรอกครับก็ ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแสดงความคิดเห็นหน่อยนะครับว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรครับกับการชุมนมุมครั้งนี้จะมีผลกระทบต่อภาคการลงทุนอย่างไรเราคุยกันเฉพาะในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับเราไม่ได้พูดถึงว่าฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดเพราะในเรื่องของการเมืองเนี่ยเอาจริงมันก็คือการเมืองนะฮะนะการเมืองก็คือถ้าเกิดฝั่งนู้น ไปคุยในเรื่องของผลประโยชน์ที่มันลงตัวกันมันก็ดีกันมันไม่มีมิตรแท้และก็ศัตรูถาวรน,นะคนที่แย่ก็คือประชาชนนี่แหละที่โดนปั่นหัวปั่นไปปั่นมานะครับสำหรับวันนี้ทางผมแล้วก็ช่อง Money Hero จะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ